สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ ชื่อเรื่องว่าโรคคุณไสย อ่าย้อนไปเมื่อสิบห้าปีก่อน คุณหมอที่ส่งเรื่องนี้มาชื่อว่าคุณหมอวิโรจน์นะครับ สิบห้าปีก่อนเนี่ยท่านอายุประมาณสักสี่สิบกว่าๆนี่แหละ นะท่านเองเนี่ยเป็นหมอเกี่ยวกับหมอสู สูตินารีเวชนะเกี่ยวกับหมอทำคลอดนะอ่าเกี่ยวกับการไปฝากครรภ์อะไรต่างๆนะแกท่านท่านเรียนมาทางสายนี้นะครับ จากนักเรียนที่เป็นแพทย์ฝึกหัด นะนะครับเขาเรียกกันผมใช้ศัพท์ไม่ถูกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับจนท่านเองเนี่ยได้เป็นคุณหมอเกี่ยวกับตรงนี้ แล้วแกเนี่ยตั้งปณิธานไว้ว่า ท่านเนี่ยอยากจะไปรักษาคนที่อยู่ตามต่างจังหวัด แล้วก็ประมาณอายุประมาณสักห้าสิบกว่าๆเนี่ยท่านเนี่ยจะย้ายเข้ามาในกรุงเทพ นะอยากไปหาประสบการณ์ชีวิตนะอยากไปช่วยคนที่อยู่ตามต่างจังหวัด ยิ่งถ้าเป็นชาวดอยชาวเขาแถวตะเข็บชายแดนเนี่ยยิ่งชอบเลย นะครับ จนแกเนี่ยฮะได้ไปอยู่ในจังหวัดตากนะครับตอนนั้นนะครับเขากำลังสร้างโรงพยาบาลขึ้นมานะแล้วก็เชิญแกเนี่ยไปประจำที่โรงพยาบาลแห่งนี้ โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลขนาดกลาง นะครับถ้าขนาดใหญ่ต้องไปที่จังหวัด แต่อันนี้เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในเอ่อเรียกว่าในอำเภอแล้วกัน นะกึ่งกึ่งจะใหญ่กึ่งกึ่งจะกลางๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แกก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดตากนะครับ พอไปอยู่จังหวัดตากปุ๊บอ่ะ คนที่มาหาหมอเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ นะเป็นพี่น้องทางฝั่งโน้นอ่ะบางทีเขาข้ามฟากมาแล้วก็มาหาหมอทางฝั่งไทย แกก็พยายามปรับตัวกับการที่ใช้ชีวิตอย่างนั้นนะครับบางคนก็โอ้ท้องใหญ่มาเลย มามาปรึกษานะครับก็มาฝากครรภ์ก็ทำคลอดกันไปอะไรกันไปนะครับก็ใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดตากเนี่ยกับโรงพยาบาลแห่งนี้ สักสามปี ก็เริ่มจะคุ้นเคยกับคนแถวนั้น นะมันเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตอำเภอ นะสามอำเภอเนี่ยที่ติดกันเนี่ยก็จะมาที่นี่ นะบางคนใกล้จังหวัดกว่าก็ไปในจังหวัดนะครับ แกก็ไปอยู่นะครับ พอไปอยู่แล้วเนี่ยปรากฏว่ามันมีอยู่เคสหนึ่ง แกจำไม่ลืมเลย ผู้หญิงเนี่ยเขาชื่อว่าคุณเจี๊ยบ ผู้ชายเนี่ยชื่อคุณชาติ นะครับคุณชาติเนี่ยต้องบอกว่าเป็น ลูกครึ่งดีกว่าครึ่งไทยครึ่งกลุ่มชาติพันธุ์นะครับกลุ่มชาติพันธุ์ก็เป็นคนไทยนี่แหละแต่หมายถึงว่านะครับอยู่ในกลุ่ม ชาติพันธุ์เนี่ยนะครับ แล้วเขาก็มีภรรยาชื่อว่าคุณเจี๊ยบณขณะนั้นนะครับทั้งสองคนเนี่ย มาปรึกษาว่า คล้ายๆว่าเขาเขา ประจำเดือนไม่มานะอย่างเงี้ยคือท้องใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมาตรวจนั่นแหละ คุณหมอวิโรจน์เขาก็ตรวจเขาก็ตรวจฉี่ตรวจเลือดตรวจทุกสิ่งทุกอย่างนี่ครับปรากฏว่าได้รับข่าวดี นะรับข่าวเดียวว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยท้องโอ้สองคนนี้ก็ดีใจมากนะครับคุณชาติเองก็ดีใจแบบเป็นลูกคนแรก นะก็คุยกับหมอไปเนี่ยคุยไปคุยมาเนี่ยน้ำตาจะไหลเลยอะนะ พี่วิโรจน์ก็เลยถามว่าทำไมถึงดีใจขนาดนี้ เขาบอกว่าเขาพยายามที่จะมีลูก ตั้งแต่อายุยี่สิบห้าแล้ว แล้วเขาพยายามมาเนี่ยสี่ปีเต็มนะ จนปัจจุบันนี้อายุยี่สิบเก้าเนี่ย เขาพยายามแล้วก็คิดในใจว่าเขาคงไม่มีลูกแล้ว แต่ครั้งเนี้ยกลับมีลูกเขาก็เลยดีใจเป็นพิเศษ คุณหมอวิโรจน์ก็ร่วมดีใจกับเขาด้วยว่าเออก็ดีใจด้วยนะทั้งคู่เลยนะครับก็ขอให้รักษาตัวให้ดีก็พยายามห้ามนั่นห้ามนี่โน่นนี่นั่นกินอาหารก็กินของที่มีประโยชน์นะครับเดี๋ยวประมาณสักสามเดือน อายุครรภ์สามเดือนถึงสี่เดือนเนี่ยมาซาวดู อ่ามาซาวดูนะครับก็นัดทุกเดือน นัดให้แม่เด็กเนี่ยมาหาหมอทุกเดือนนะครับ เหตุการณ์นี้มันก็ผ่านไปนะครับผ่านไป จนอายุครรภ์เนี่ยมันเข้านะเข้าได้สามเดือนย่างเข้าสี่เดือนแล้ว สองคนผัวเมียเนี่ยก็มานะครับตอนนั้นน่ะท้องก็เริ่มโตขึ้นมาแล้ว ท้องเริ่มโต นะในหลักการแพทย์นะครับอ่าพอถึง สามสี่ เดือนเนี่ยเขาก็ต้องซาวดูอ่าเพราะว่าเขาดูจากอายุนะอายุยี่สิบเก้าเออโอเคอายุได้เกณฑ์นะครับถ้าอายุเกินสามสิบห้าเนี่ยต้องเจาะน้ำค่ำอะไรเงี้ยเขาก็พูดให้ผมฟังแต่ผมก็นะศัพท์การแพทย์เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับในวันนั้นนะสองคนผัวเมียเนี่ยก็มา พอสองคนผัวเมียเนี่ยมานะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราอะถ้าโชคดี เราจะรู้เพศเขา อ่าว่าเพศเนี่ยที่อยู่เนี่ยเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ตัวของพี่ชาตินี่ก็ลุ้นมากเลย มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากได้ผู้หญิงอ่ะเขาชอบผู้หญิงอ่าไปถามคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบอยากได้ผู้ชายผู้หญิงอยากได้ผู้ชายเออสองคนเนี่ยไม่ตรงกันนะครับ คุณแม่อยากได้ผู้ชายคุณพ่ออยากได้ผู้หญิง อ่าแต่ทั้งสองคนนี้ก็บอกว่าเออได้อะไรก็ได้ก็คือว่าก็ถือว่าเป็นลูกของเรานะครับ หลังจากนั้นมาก็มีการตรวจฉี่ตรวจอะไรกันไปตรวจอุณหภูมิตรวจความดันตรวจทุกสิ่งทุกอย่างคลื่นหัวใจ นะอะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพเรียบร้อย ถึงการอัลตราซาวด์ อ่าอัลตราซาวด์นะครับเขาก็ซาวดูเขาเอาเจลเย็นๆนะมาทา นะครับแล้วก็เอาเครื่องเนี่ย นะ มาลูบที่ท้อง พักเดียว พี่วิโรจน์บอกว่า คุณเนตร ตั้งแต่ผมใช้ชีวิตในการที่เป็นหมอมาเนี่ย เขาไม่เคยเจอแบบนี้ ผมก็ถามว่าคุณหมอครับมันยังไง สิ่งที่เขาซาวดูมา เด็กไม่มีหัว เด็กไม่มีหัว เด็กไม่มีหัวแล้วเด็กดิ้นยังไง เพราะตอนที่เขาวัดคลื่นหัวใจที่เขาเอาไอ้ที่เสียบหูมาแล้วก็มาวัดเนี่ย นะครับแล้วก็มาจับโน่นจับนี่จับอะไรเนี่ย มันยังมีอาการดิ้นของเด็ก แต่การซาวดู ปรากฏว่าเด็กไม่มีหัว พี่วิโรจน์ก็คิดในใจว่าไอ้เครื่องซาวเนี่ย มันเสียหรือเปล่านะครับแกก็ทำการเช็ด นะให้พยาบาลเช็ด พยาบาลก็เช็ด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  ลงรอบที่สอง นะลงรอบที่สองก็คือทาเจลทาอะไรนี่ครับตาม หลักการแพทย์ของเขาแหละ สักพักเขาก็เอาเครื่องมือเนี่ยมาจี้แล้วมันก็จะมีจอโทรทัศน์ถ้าใครที่มีลูกก็จะรู้มีจอโทรทัศน์ขึ้น มันก็จะเป็นรูปยึกยักยึกยักมันเหมือนเด็กอะอยู่ในครรภ์อะก็จะเห็นเป็นรูปร่างนะครับ แต่สิ่งที่ปรากฏก็คือ เด็กไม่มีหัวอีกแล้ว ไม่มีหัวฮะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นที่มันแปลกก็คือ เด็ก ดิ้นได้ แกก็มึนไปหมดแล้วก็คือตัวของเจี๊ยบกับพี่ชาติเนี่ยเขาก็รู้สึกงงๆ เขาเนื่องจากเออเป็นไงบ้างครับคุณหมอครับมองไม่ออกเลยว่ามันเป็นอะไรอ่ะ พี่วิโรจน์ก็ มันผิดหรือเปล่าวะ นะแกก็แบบอ่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยอ่ะเสร็จแล้วค่ะคุณแม่เดี๋ยวลุกขึ้นก่อนอ่ะลุกขึ้นก่อนคุณแม่ก็ค่อยๆประคองลุกกันมา คุณหมอคะลูกฉันเป็นยังไงเป็นผู้ชายผู้หญิง ลูกของเอ่อคุณน่ะเป็นผู้ชาย แล้วหมอก็อึ้งไปพักนึงมันทำให้สองคนเนี่ยก็ถามว่าแล้วลูกอะแข็งแรงดีไหมอะไรยังไง เออ อืมมันจะพูดยังไงอะ แกก็แบบ อึ้งอ้ำอึ้งอ้ำสักพักหนึ่งแกก็บอก เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกคุยได้ไหม เดี๋ยวออกจากห้องตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งคุยกันนี่ครับพักเดียวอ่ะสองคนนี้ก็ใจเสียแล้ว รู้สึกแปลกๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ ก็มาที่ห้องก็มานั่งคุยกัน ตัวของพี่วิโรจน์เนี่ย จรรยาบรรณแพทย์นะ ความรู้สึกกับการที่จะบอกใครสักคนว่า ลูกที่อยู่ในครรภ์เนี่ยไม่มีหัวเนี่ย มันพูดยากมาแกไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้นะฮะ เออถ้าเกิดว่า เคยมีนะเกี่ยวกับรู้สึกว่าแขนมันเล็ก กว่ากันหรืออะไรเงี้ยมันมันเคยมีหลายเคสนะฮะแต่ไอ้การที่แบบ ไม่มีหัว แล้วมันดิ้นได้ด้วยเนี่ย งงไหม แกก็ ให้นอนบนเตียงอีกครั้งหนึ่ง แกก็เอามือเนี่ยไปจับ เอาไอ้ตัววัดเนี่ยนะฮะไปจับไปจับไปจับ เชื่อไหมว่าแบบ มันมีอาการที่ตอบสนองเหมือนเด็กปกติ นะเหมือนเด็กปกติ แกก็ไม่จะพูดกับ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 คนไข้ยังไง แกก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรากลับบ้านนะ แล้วก็เดี๋ยวทานยาบำรุงนะให้ยาบำรุงโน่นนี่นั่นไปเดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งอ่ะมาพบผมอีกครั้งหนึ่งได้ไหม เออ นะแกบอกว่าไอ้คำพูดวันนั้นน่ะแกรู้เลยนะว่ามันผิด จริงๆอ่ะมันควรจะต้องบอกอ่ะนะครับตรงๆแต่ในวันนั้นอ่ะแกมีความรู้สึกว่า ทำไมเคสนี้มันแปลกมาก นะครับพอมันแปลกมากปุ๊บ แกก็บอกอ อยากติดตามอาการบ้านอยู่ไหนอะไรยังไงแกก็นะตรวจสอบต่างๆนะก็บ้านผมอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ครับก็บอกบอกบอก อ่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยในวันนั้น คนไข้ทั้งคู่ก็กลับไป นะโอ้เป็นลูกผู้ชาย ดีจังเลยเป็นลูกผู้ชายก็ไปยังพูดกันแบบนี้อีก แต่สิ่งที่มันสงสัยไปกว่านั้นคือ พยาบาลนะฮะ ที่อยู่ในห้องตรวจด้วยเนี่ย เขาก็รู้ นะครับคนที่เป็นพยาบาลที่อยู่ในสูตินรีเวชเนี่ยเขาก็รู้ฮะ เขาก็บอกกับพี่ หมอ เด็กไม่มีหัวไม่ใช่เหรอ พี่วิโรจน์ก็มองหน้าแล้วก็บอก หมอก็งงว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ หลังจากวันนั้นมา ผ่านไปสักสองวันเนี่ย พี่วิโรจน์ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ทำผิดอะไรบางอย่าง จริงๆอะถ้าเกิดว่าเด็กเป็นแบบนั้นน่ะนะครับต้องแจ้งให้คนไข้รู้อ่าแล้วก็จะหาวิธีรักษากันว่าจะเอาเด็กออกไหมจะอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่การที่ไปบอกให้เขาแบบ สบายใจในวันนั้นน่ะมันทำให้รู้สึกตัวเองอะแย่ พี่วิโรจน์นอนไม่หลับเลยฮะ แกก็ตัดสินใจขับรถไป หลังจากเลิกงานวันนั้นประมาณสักห้าโมง แกขับรถไปที่บ้านหลังหนึ่งนะก็บอกบ้านมาแกไปอยู่มาสองสามปีแกรู้แล้วนะแกขับรถไปประมาณสัก สามสี่ กิโลเนี่ยก็ไปถามหาบ้านเนี่ยคนเนี้ย สองผัวเมียเนี่ยเขาก็พาไปเออพาไป นะแกก็ขึ้นไปบนบ้านนะไปก็ไปเรียกไปอะไรสักพักหนึ่งสองคนเนี้ยก็มา เชื่อไหมว่าท้องเนี่ย มันก็ยังเป็นปกติฮะ พี่วิโรจน์ก็เลยถามว่าเอ่อคุณเจี๊ยบ เอ่ออาการเป็นยังไงบ้าง เจี๊ยบก็บอกว่า ลูกดิ้นตลอดเลยค่ะดิ้นแรงด้วย เออเหรอครับเออเออแล้วอย่าลืมที่หมอนัดนะ เออคุณหมอมาถึงบ้านเลยมีอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อไม่ไม่มีอะไรแล้วครับผมแค่ผ่านมาแถวนี้ผมก็เลยแวะมา ผู้ชายบอกขอบคุณมากครับคุณหมอโอ้อุตส่าห์ตามมาถึงบ้านมาดูคนไข้คุณหมอช่างประเสริฐจังเลยอ่ะดีจังเลยผมอยากให้มีหมอแบบนี้อีกหลายๆคนน่ะ เออพี่พี่วิโรจน์บอกเออเออขอบคุณครับผมก็ทำหน้าที่ของผมนี่แหละ อย่าลืมนะที่นัดอ่ะครบสี่เดือนแล้วไปที่โรงพยาบาลด่วนเลยนะ นี่ครับพี่วิโรจน์ก็ลงมาจากบ้าน นะพอลงจากบ้านก็ขับรถกลับไป มันคลายความสบายใจไปได้นิดหนึ่ง นะแต่ความรู้สึกว่าอืม เดี๋ยวถ้าเกิดเขาเป็นอะไรเขาคงจะมาหาเราเองอะนะ นะวันนั้นก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ก็รักษาคนไข้ทำคลอดทำอะไรกันไปแต่ไอ้เรื่องที่อยู่ในสมองเนี่ยมันก็ยังไม่ลืมนะ ก็ยังไม่ลืมนะครับ ใกล้จะถึงวันนัดของเจี๊ยบแล้วอีกสัก สามสี่ วันเนี่ยจะถึงวันนัดแล้วปรากฏว่าเจี๊ยบกับ ชาติเนี่ยมาที่โรงพยาบาลก่อนเลย ทำท่าทางลุกลี้ลุกลน นะครับแล้วชาติก็เลยเล่าให้ฟังว่า อยู่ดีๆอ่ะ มันเหมือนมีอาการ เมียเขาเนี่ยร้องโอดโอยร้องแบบเสียงหลงมันเหมือนคนที่จะคลอดลูก นะครับ คุณวิโรจน์ก็ถามว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ไงในเมื่อมันยังแค่สี่เดือนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเข้าห้องผ่าตัดเลยเดี๋ยวผมเช็คอาการให้นะครับก็เช็คอาการแกก็รีบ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 ตอนนั้นร้องแบบปวดท้องนะครับปวดท้องมากและเนื้อตัวเนี่ย ของผู้หญิงคนนี้มันบวม มันบวมขึ้นนะครับมันบวมขึ้นตามหน้าตามตาโหนกแก้มเนี่ยบวมหมดเลย อาการมันไม่ค่อยดีฮะ อาการไม่ค่อยดี คุณหมอวิโรจน์ก็เตรียม นะเกณฑ์คนมาเลยพยาบงพยาบาลเตรียมเครื่องมือแพทย์เตรียมอะไรเรียบร้อยนะครับขึ้นไปห้องผ่าตัด เช็คดู ซาวดูทุกสิ่งทุกอย่างดูหมด แกบอกว่า เด็กมันไม่มีหัวจริงคุณเนตร แต่ที่สำคัญกับการที่เด็กไม่มีหัว แต่ขามันยังถีบ ได้ด้วย ทุกคนที่อยู่ในห้องผ่าตัด เห็นเหมือนกันหมด แล้วรู้สึกตกใจ พักเดียวกับอาการของผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อที่ชื่อเจี๊ยบที่นอนอยู่ตรงนั้นอาการสลึมสลือกับการที่จะ ผ่าตัดเอาเด็กคนนี้ออก หัวเราะฮะ <laughs> <laughs> มึงตกใจกันละสิ กะอีนี่ มันแย่งผัวกู กูไม่ให้มันมีความสุขหรอก กูจะให้ทั้งมันและลูกมัน ตายไปพร้อมกัน พวกมึงไม่ต้องตกใจหรอก มึงทำหน้าที่ของมึงไป <laughs> โอ้โห มีดหล่นเลยฮะ เสียงที่ได้ยินนะ มันเป็นเสียงของใครก็ไม่รู้ ซึ่งมันไม่ได้เสียงของเจี๊ยบแน่ๆนะครับ ทุกคนที่อยู่นะถอยออกจาก ร่างของเจี๊ยบเลย แต่ด้วยหมอฮะ ทำยังไงได้หลักอะนะครับมันจะต้องทำอะนะครับ สักพักอาการร้องปวดโอ้ยคุณหมอปวดท้องทั้งที่ให้ยาแล้วนะ นะในวันนั้นแกก็ทำการ ผ่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กคนนี้ นะครับถ้าตามภาษาการแพทย์ก็คือ มันไม่กลับหัวแล้วฮะเด็กสี่เดือน แกก็พยายาม ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้เด็กคนนี้ออกมา และสิ่งที่ปรากฏและทำให้ทุกคนตกใจกันเป็นแถว เด็กคนนี้ออกมา ไม่มีหัว นิ้วมือนิ้วเท้า คือแบบยังยังแบบสมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์แบบเล็กๆตัวเล็กๆนะครับแล้วก็มีอาการเหมือนเหยียดอะนะครับเหมือนเหยียดอะไรบางอย่างนะตอนนั้น ทุกคนตกใจหมดเลยว่าเด็กไม่มีหัวแต่ทำไมร่างกายมันยัง ตอบสนองได้ นะกับการผ่าตัดออกมาในวันนั้นทุกคนงงหมด สุดท้ายเด็กคนนี้ก็สงบลง แต่คนที่ชีพจร มันตก ความดงความดันทุกสิ่งทุกอย่างมันตกก็คือแม่เด็ก นะครับ เจี๊ยบเนี่ย มีอาการความดันตกทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าขั้นวิกฤต นะครับเข้าขั้นวิกฤตพอเข้าขั้นวิกฤตนะตอนนั้นสิ่งที่จะทำก็คือ นะ ชีพจรมันเริ่มอ่อนลง เสียงที่มันดังติ๊ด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  นะทำการช่วยชีวิตกับการปั๊ม นะครับมันอยู่ในสภาวะอะไรของการแพทย์นั่นแหละผมก็พูดไม่ถูกฮะแต่เขาอธิบายมาให้ฟัง ก็เป็นการช่วยชีวิต นะคุณแม่มีอาการภาวะแทรกซ้อน ในขณะที่ช่วยชีวิตหรือมีการปั๊มหัวใจให้ชีพจรเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ปรากฏก็คือ มันมีเสียง <laughs> <laughs> มึงไม่ต้องมาช่วยมันหรอก มันตาย มึงไม่ต้องมาช่วยมัน <laughs> พักเดียว ตีด พี่วิโรจน์นะครับ แกนี่เหงื่อตกเลย เหงื่อตกเลย และมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ทุกคนที่อยู่ในห้องผ่าตัด สามสี่ คน ตะลึงกันหมดเลย นะครับแกช่วยซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าสุดท้ายแล้ว คุณเจี๊ยบเสียชีวิต นะครับ คนเป็นแพทย์นะคนเป็นหมอ เห็นคนตายต่อหน้าต่อตานะครับมันก็อาจจะชินนะกับการที่อาจจะมีแบบนี้บ้าง แต่เคสเนี้ยมันเป็นเคสที่รู้สึกว่ามัน มันสะเทือนใจอย่างแรง นะครับเชื่อไหมพี่วิโรจน์กลายเป็นคนที่มีสภาวะซึมเศร้าไปเลย แกนั่งเฉยๆโดยที่แกไม่พูดกับใคร และแกก็งงว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรวะ นะครับ สุดท้ายแล้วก็เลยมาแจ้งให้กับ สามีของคุณเจี๊ยบทราบว่า ตอนนี้คุณเจี๊ยบและลูกอ่ะเสียแล้วนะ และสิ่งที่หมออยากจะขอโทษคุณก็คือ ในวันที่คุณมาอัลตราซาวด์ในวันนั้นน่ะ เขาพบสภาวะของเด็ก ที่ไม่มีศีรษะ แต่เขาก็งงว่าทำไมเด็กถึงดิ้นได้ นะครับและตอนนี้ภรรยาของคุณน่ะ นะครับ เสียชีวิตแล้ว ตัวของพี่ชาติร้องไห้ใหญ่เลย ร้องไห้แบบฟูมฟายมากเลยและสิ่งที่พี่ชาติพูดมาคำหนึ่งแล้วก็ตบโต๊ะคุณหมอเลยว่า มันต้องเป็นอีแรมแน่เลย อีแรมมันเลวมากหมอมันทำกับเมียกับลูกผมได้ขนาดนี้มันเลวที่สุด พี่โรจน์บอก อีแรมคือใครคุณชาติ อีแรมอ่ะ มันเป็นแฟนเก่าผม แล้วผมอะเลิกกับมันแล้วมันไม่ยอมเลิกกับผม จนสุดท้ายแล้ว ผมก็มามีแฟนคนนี้แล้วผมก็บอกกับมันว่าอย่ามายุ่ง มันก็ตามราวีมายุ่งกับแฟนผมมายุ่งกับผมอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายผมก็คิดว่ามันเงียบไปแล้ว เพราะผมเนี่ยไม่ได้รักมันแล้ว เพราะสิ่งที่ผมไม่รักมันเพราะว่า มันทำของใส่ผม แล้วผมเนี่ยนะครับไปให้ปู่ย่าตายายอ่ะเขาแก้ให้เขาบอกว่าผมมาโดนของจากมัน สุดท้ายพอผม หลุดจากตรงนั้นมา ผมก็มาเจอกับเจี๊ยบ แต่ระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา สามสี่ ปีเนี่ย อีแรมมันก็ยังมาอยู่ แล้วมันก็พูดเสมอว่าถ้ากูไม่มีความสุข ใครก็ไม่มีความสุข แล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะทำอะไรบางอย่างแบบนี้ ผมเกลียดมันมาก ทำอะไรบางอย่างแบบนี้คืออะไร ก็มันทำของใส่เมียผม มันทำใส่ผมไม่ได้มันไปทำใส่เมียผม มันต้องเป็นมันแน่ๆเลยหมอ ผมเกลียดมันผมจะเอาคืน ในเมื่อมึงทำกับครอบครัวกูกูก็ทำกับครอบครัวมึงเหมือนกัน นะครับ หลังจากวันนั้นมา ตัวของคุณชาตินะฮะ ได้นำร่างของภรรยารวมถึงลูกเนี่ยกลับไปที่บ้านไปทำศพ นะเรื่องราวต่างๆมันก็ขาดหายไป ตัวคุณหมอเองเนี่ยก็เป็นสภาวะซึมเศร้าอยู่พักหนึ่ง มีความรู้สึกว่าตัวเองก็ต้องไปต่อ นะเพราะว่าคนที่รับผิดชอบหน้าที่นี้ก็ต้องทำงานน่ะ จะมาจิตตกแบบนี้จะมาทำแบบนี้มันคงเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องทำต่อไปนะครับ ระยะเวลาในการทำเนี่ยทำคลอดเป็นคุณหมอพาระยะเวลาสักสามเดือน มีคนไข้คนหนึ่ง มาหาหมอ คนไข้คนนี้ชื่อจันแรม นะมาหาหมอ มีสภาวะ ท้อง แต่สภาวะท้องเนี่ยนะครับณขณะนั้นที่มาตรวจเขามากับคุณแม่เขาคุณแม่เขาแก่มากแล้ว นะสภาวะของคุณแรมที่มาเนี่ยมีสภาวะที่เหมือนคน จิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คุยอีกเรื่องหนึ่ง ก็ไปพูดอีกเรื่องหนึ่ง คุยอีกเรื่องหนึ่งก็ไปคุยกันอีกเรื่องหนึ่งคุณหมอถามว่าท้องมากี่เดือนแล้วครับคุณไข้ นะครับ คุณหมอเชื่อเรื่องผีไหม ดูสิ มันส่งผีมาหาฉันน่ะ ฉันต้องสู้กับผี ฉันไม่กลัวมันหรอก ฉันจะสู้กับมัน ฉันไม่กลัวมันหรอก คุณหมอคุณหมอก็ถามว่าคุณคะคุณครับเอ่อท้องมากี่เดือนแล้วประจำเดือนขาดมากี่เดือนแล้วด้วยนะครับแต่อาการตอนนั้นนะมันเหมือนคนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ นะครับณขณะนั้นก็เป็นการตรวจ ตรวจฉี่ตรวจเลือดตรวจทุกสิ่งทุกอย่างณขณะนั้นนะพี่วิโรจน์บอกว่าจริงๆก็ไม่ควรตรวจอะ เพราะเห็นสภาพแล้วมันเหมือนคนท้องแล้วล่ะแต่ก็ต้องตรวจให้แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ ก็เลยตรวจก็ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ท้อง นะท้อง แต่การท้องของผู้หญิงคนนี้ นะเขาเรียกว่าการท้องนอกมดลูก ในท้องมันมีแต่ลม นะมีแต่ลมแล้วมันก็เป็นไข่เป็นอะไรก้อนหนึ่งอะเป็นเนื้อก้อนหนึ่งอะที่มันอยู่ติดกัน และการซาวดูในครั้งนั้นกับการที่เห็น คุณหมอบอกว่าคุณเนตร มันเหนือจินตนาการใครจะบอกว่าผมโม้ให้ฟังก็ได้ แต่สิ่งที่ผมเห็นน่ะ ไอ้ก้อนเนื้ออันนั้นน่ะ มันไม่มีหัว และแกก็อธิบายให้ฟังว่าการที่เด็กคนหนึ่งจะเกิดมาเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้เป็นรูปร่างแบบนี้นะเข้าเดือนที่สี่เป็นแบบนี้เข้าเดือนที่ห้าเป็นลักษณะนี้ แต่เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่สาม เด็กเริ่มเป็นตัวเป็นตน ทุกสิ่งทุกอย่างอวัยวะเริ่มจะมีแล้ว นะครับเริ่มจะมีนะฮะเข้าเดือนที่สี่เริ่มจะมีขึ้นเรื่อยๆเข้าเดือนที่ห้าเริ่มสมบูรณ์ นะเดือนหกเนี่ยนะครับนะเป็นการคาบเกี่ยวกันเลย ถ้าผ่านหกเดือนเจ็ดเดือนไปแล้วเนี่ยเด็กคนนี้รอด แต่เด็กคนนี้ นอกจากท้องนอกมดลูกแล้วไม่มีหัว สุดท้ายพี่วิโรจน์ ต้องแจ้งกับคุณแม่ไปว่า จะต้องทำการผ่าออก แต่สิ่งที่ ตัวของผู้หญิงคนนี้ไม่ยอม ผู้หญิงคนนี้บอกว่าลูกกู มึงไม่ต้องมาเสือกกับลูกกู ลูกกูจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ดูสิมันส่งผีมาอีกแล้ว เดี๋ยวกูจัดการกับมันก่อน พักเดียวผู้หญิงคนนี้กับแม่จูงมือออกจากโรงพยาบาล นะครับ หลังจากนั้นมา ไม่ได้รับการรักษาใดๆ นะฮะพอไม่ได้รับการรักษาใดๆปุ๊บ ผ่านระยะเวลาไปสัก เจ็ดแปด เดือนเนี่ย มีคนที่ส่งข่าวมาเขามาหาหมอแล้วก็คุยเรื่องนี้นะครับ เขาบอกว่าอีจันแรมตอนนี้ มันเป็นบ้าไปแล้ว และสิ่งที่อีจันแรมเป็นก็คือ มันฮะเอาเล็บข่วนที่ท้องตัวเอง และอีจันแรมอ่ะมันทำคลอดตัวมันเอง นะครับ และลูกที่ทำคลอดออกมาด้วยตัวเอง เด็ก ไม่มีหัว นะครับ นี่คือเรื่องเล่าที่ชาวบ้านเขาพูดให้ฟัง นะครับคือคนเราอยู่แถวนั้นนะครับมันรู้จักกันหมดอะเวลาถามอะไรไปก็ถามก็บอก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 สุดท้ายแล้ว จึงได้รู้ว่าสิ่งที่มันทำเนี่ย มันมีผลย้อนกลับไปตัว ตัวของพี่วิโรจน์ไม่เคยเชื่อเรื่องคุณไสยมนต์ดำไม่เคยเชื่อเรื่องอะไรทั้งสิ้นเลย แต่ในวันนั้นหลังที่เจอทั้งสองเคสเนี่ย มันเปลี่ยนความคิดเขาเลยนะ พี่วิโรจน์ได้ไปนั่งคุยกับชาวบ้าน ที่อายุเจ็ดสิบอัพขึ้น แกไปนั่งคุยกันสิบบ้าน เชื่อไหมว่าทั้งสิบบ้านที่มีคนแก่ พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าเรื่องคนไสยมนต์ดำ มีเป็นเรื่องปกติ สมัยแต่ก่อนนะ เขาเล่นวิชาอาคมใส่กัน เพราะฉะนั้นทำให้ทุกคนต้องไปเรียนวิชาอาคมเพื่อที่จะป้องกันพวกนี้ นะเพื่อจะป้องกันไอ้สิ่งพวกนี้นะครับทำให้ทุกบ้าน ล้วนมีวิชาอาคมทั้งหมด ถ้าบ้านไหนไม่มีก็ซวยไปเวลาเขาปล่อยของมา ก็เข้าบ้าน มันเปิดโลกทัศน์ของคนเป็นหมอ ซึ่งเขาก็งงว่าเอ้ย มันจริงเหรอแบบนี้ นะครับแล้วแกก็ลงพื้นที่ไปสำรวจนะตามบ้านตามอะไรต่างๆมีแบบนี้หมดเลย นะแล้วแกก็บอกว่าตั้งแต่วันนั้นมาคุณเนตร ผมก็ทำหน้าที่ในการที่เป็นหมอนะครับให้แบบดีที่สุด แม้มันจะมีเคสอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกแปลกๆนะที่เกิดขึ้นกับเด็กเกิดขึ้นกับแม่เกิดขึ้นกับคุณพ่อ แต่ผมก็ต้องยอมรับมันว่าสิ่งที่เรียกว่า คุณไสยมนต์ดำเนี่ย มันมีจริง แม้มันจะไม่ได้อยู่ในแนววิทยาศาสตร์ที่ผมได้เรียนมา แต่ผมก็เชื่อแบบสุดใจ ว่าเรื่องแบบนี้มันมีจริง นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณหมอวิโรจน์ได้ส่งเรื่องนี้มาหลังจากนั้นมาคุณหมอวิโรจน์ก็ใช้ชีวิตในการที่เป็นคุณหมอจนอายุห้าสิบที่จังหวัดตราดนะครับหลังจากห้าสิบนะท่านก็ย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพ นะท่านก็บอกว่าปัจจุบันนี้ท่านเกษียณแล้วนะนะอายุหกสิบแล้วนะครับท่านเกษียณแล้ว นะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แล้วแกก็บอกว่าพอเกษียณแล้วเนี่ยจึงได้มีเวลาฟังเรื่องผีจึงมีได้มีเวลาฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ นะแล้วก็อยากจะส่งเรื่องนี้นะครับมาให้คุณเนตรได้ถ่ายทอดสักเรื่องหนึ่งนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ชื่อเรื่องว่า โรคคุณไสยครับ